Cruise Partnership เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ ตัวเฮียบินได้ สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งแล้วนะฮะ วันนี้เรามาอยู่ในเกม Resident Evil หก นะครับ ในโหมด Mercenary No Mercy นะครับ กับกับผมนะฮะ Domi Gaming นะครับ รับหน้าที่ cast เกมเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้นะครับเรากลับมาเล่นเกมนี้อีกครั้งแล้ว โอ้โห หลังจากที่เคย cast ไปเมื่อ ครึ่งปีแล้วมั้งนานแล้วมั้งเออ ก็คิดถึงอ่ะ มันอยากกลับมาเล่นอ่ะ เออ ก็ต้องมาเล่นหน่อยอ่ะ แต่ก็มากลับมาเล่นในโหมดเออ Mercenary หนึ่งครั้งนะฮะ รู้สึกว่าคราวแล้วจะเล่นเออเชอรี่ไปนะ ก็คะแนนก็ห่วยมากชิบฝายเลยแหละเออ วันนี้ก็ลองมาเล่นหนึ่งรอบแล้วกันกับด่านเออ High Sea Fortress นะครับ ในโฟร์เดย์ไม่เอา โอเค มา คราวเราเล่นเชอรี่ชุดนักเรียนไปนะ ก็คราวนี้มาเล่นลีออนบ้างดีกว่า เออ เอาแบบเท่ๆบ้าง แต่ว่าร่างนี้มัน มัน มันไม่ มันไม่จ้าบอะเอาร่างนี้ดีกว่า เออโจรสลัดดีกว่า อ่ะ ตามนี้ มาแล้ว มาแล้ว ไปเริ่มเลย อ่า อืม สตาร์ครับ หา หา หาจุดจุดศูนย์ถ่วงดี เริ่ม โอ้โอ้ยังไง ยังไงได้แล้วเว้ย อืม ยังไง เออ ได้ ไป แหม เหมือน เหมือนกลับมาเล่นเกมนี้อีกครั้งแล้ว มันรู้สึกมีพลังยังไงไม่รู้อ่ะ มา เออ อืมอืม เกม ในตัวเกมอาจจะแหลกๆหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะครับ เนื่องจากคอมมันกากอะฮะ ก็เลยต้อง cast เกมกากๆนะฮะ แต่ว่ามีคนเรียกร้องมาโอ้ย โอ้โห อย่าดิ เล่นเหรอ เล่นเหรอฮะ นี่แทงแม่งเลย แต่มีคนเรียกร้องมาอยากให้เล่นเกมแบบกราฟิกสูงๆมาก็ได้ครับ จัดให้ครับ แต่ lag กูไม่รู้นะ เออ ได้ได้ได้อ่า นี่นอน แทงแม่งเลย เยี่ยม ไปแล้ว เอ้ย มาแล้ว โอ้โห จิจูเอเวอร์ จูเอเวอร์ มาจ้ะ combo อย่าหลุด combo อย่าหลุด ต่อเนื่อง อุ้ย เอาอีกแล้ว พวก ไอ้พวกตุยหลังนี่ตลอดเลย เออ เอาเลย เอาเลยอย่างงี้ ไอ้พวกนี้มีกระสุน อ่า ปิวเลย ปิวเลย ขา ขา ดักขา ดักขา เอ๊ะขา เงือตายซะมึง มา สิบสี่ combo แล้ว เอ้ย มีระเบิดหรือเปล่า ไม่มีว่ะ เอ้ย เอา อันนี้ดีกว่า นี่ต้องแช่แข็งไอ้พวกนี้ โอ้โหเหี้ย อืม ได้อยู่เว้ย ได้อยู่ ได้อยู่ กระสุน อ่า กลับมาใช้กลเหมือนเดิม อืม เอาแล้ว sniper มาแล้ว sniper มาแล้ว อืมอ่าอ่าอ่าเต็มที่เต็มที่ไอ้น้องเต็มที่ อืมโอ้ระเบิดแสงระเบิดแสงระเบิดแสงเมื่อกี้เอ้ยระเบิดแสง เอามาดิเออระเบิดแสงแต่ก่อนฟิว เออแสบตาไหมล่ะมึงนี่เรียงตัวเรียงตัว เออเอ้ยตัวเอาให้ตัวหน่อยนี่ เยี่ยม โอเคเอ้ยตัวตัวเหี้ยอะไรวะเมื่อกี้ อีกรอบหนึ่งรอบหนึ่ง จึ้ม แช่แข็งแช่แข็งทำไมไม่โดนไม่ค่อยโดนเลยวะเออ เอาเร็วๆหน่อยอ่าเหลือเวลาหนึ่งนาทีกว่าๆนะน่าจะสบายไม่น่ายากอะไร อืมโคตรแหลกอะโคตรแหลกอะโคตรแหลกเลยอะเออ อืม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 โอ้ยวิ่งวิ่งก่อนอ่ะผสมยาอ่า ยังได้อยู่ยังได้อยู่ยังได้อยู่อืมสามสี่ สามห้าสามห้าแล้วโอ้สามหก อ้วเออโดนแล้วอืม ระหว่างคอมโบกับเวลากูจะเอาอะไรก่อนดีวะเนี่ย อ่า อืมอ่าอ่าโอเคสี่สิบแล้วโอ้โอ้อะไรไอตัวนี้อะไรเมื่อกี้อะไรจะฟันกูเหรอฟาดฟันกูฟาดฟันกลับอ่ะมานี่แทงแม่งเลยบวกเวลาห้าวิ ยังได้อยู่ยังได้อยู่ เมื่อกี้ไอ้ระเบิดแสงไม่มีนี่หว่าเอ้ยเออเดี๋ยวเออหยุด combo ก่อนเออโอ้โหนี่ได้ได้เพียบเลยเออโอ้โหมันเลยอย่างงี้มันสิ เออมาเลยอย่างงี้มันเลย มีใครนี่นี่นอนอยู่นี่นอนอยู่เออต้องกระทุ้งเออ โอเค ไอ้หาเวลาได้มั้งเนี่ย เออเออปิวปิวปิวไปปิวไปจงปิวจงปิวไป ขนาดแหลกยังยิงได้คิดดูแล้วกันโอ้ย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 เกือบไปเอ้ยลงลงข้างล่างก่อนเออแก้แหลกก่อนแก้แหลกก่อน พิวบอยสี่สิบวิอืมไประเบิดระเบิดแสวงเครื่องกับระเบิดแสง ระเบิดแสงก่อนดีกว่าระเบิดแสงเออเอ้ยระเบิดแสงเอาไว้โอ้ยคอมโบหลุดแล้วโอ้แย่จัง อ่าตาบอดตาบอดตัวหนึ่งตาบอดตัวหนึ่งโอเคยังได้อยู่เว้ย อ่าไอไอตัวหนึ่งเมื่อกี้อยู่ไหนนี่อยู่นี่อืมเมื่อกี้เลงไข่วะเออ อืม เออโอโอเคได้อยู่ได้อยู่ อ่า reload อะไรเรียกพวกเหรอไม่ต้องเรียก ยังไงก็มาอยู่แล้วยังไงกูก็ไปหาอยู่แล้วไม่ต้องเรียก ไม่ต้องไม่ต้องเรียกกูไปหาเองนี่บุ๋ยห้าวิมึงอ้วอุ้ยใครได้อะไรวะ โอ้โหไอพวกไอพวกขาเป็นเกาะนี่หว่า ไม่ได้ไม่ได้การซะแล้วอย่างงี้ อ่าไอ้วางระเบิดก่อนปิ๊กป๊อกอืมเสียงน่ารักเกินไปหรือเปล่าวะ ปิ๊กบุ้มสิบเก้า combo ถือว่าประสบความสำเร็จในการวางนะ อืมกระสุนโอ้ไอพวกไอพวกขาพวกนี้ โอเคเอ้ยระเบิดไฟระเบิดไฟ เออระเบิดไฟเอ้ยเอ้ย ไฟเออเออยังได้อยู่เว้ยโอ้ยไม่ไม่ไม่โอ้ยไม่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  โอ้ยเอ้ย combo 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 ฟิงปองได้อยู่ อืมเอาเลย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 อืม โอ้ยโอ้ยโอ้ยหน้าปาดหน้าปาดหน้าปาดข้างๆเลย ฟิวโอ้แช่แข็งแช่แข็งก่อนอ่ะ นี่หน้าปาดแล้วมึง อืมเตะอีกรอบหนึ่ง เออ ได้ไหมได้ไหมโอ้ยได้อยู่เว้ย อืมแช่แข็งรอบหนึ่งเป็นการซ้ำเป็นการซ้ำเติมซ้ำเติม เออบวกห้าวิเอ้ย combo จะหลุดแล้วโอเคได้อยู่อืมเออโอ้ยแรงเดี๋ยวแรงหมด เออโอ้โหไปดีกว่าว่ะไม่ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเยอะไปแล้ว โอ้ยไอตัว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 เต้าหู้โอ้โหไอตัวนี้อืมแล้วแล้วเปิดไวๆดิ ไม่ทันเว้ยเฮ้ยไปหมดแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยมันกระเด็นมาหากูทำไมเฮ้ย ไม่ได้การแล้วเอ้ยแดกยาก่อนโอเค อ่าผสมยา ระเบิดเอาระเบิดก่อนโอเคข้างล่าง ฟิว โอ้ยโอ้ยขึ้นมาก็โดนเลงเลยมึงโอ้ยเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะ อ้าวแล้วกูใช้ sniper ตอนไหนวะเนี่ยเฮ้ย เออเอาเอาก่อนก็ได้ว่าแก้ขัดไปก่อนเออโดนอีกแล้ว ไม่ไม่ไม่จะเชื่อเลยว่าไอ้พวกนี้แม่งเดี๋ยวก่อน เอออย่างน้อยก็ได้ตัวหนึ่งว่าเอ้ยไปก่อนไปก่อน เออไอ้ snipe อันนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะมันต้อง reload ทีละนัดเออ แต่ว่าก็แรงอยู่นะอืม โอเคเปลี่ยนอาวุธแล้วมั้งเออ อุ้ยแมงมุมแมงมุม แมงมุมมาชอบขยุ่มหลังคาครับแมวกินปลาหมากัดกระพุงก้นเออไปไอ้ลงใหม่ลงใหม่ลงใหม่ แมงมุมอย่ายุ่งไปต้องยิงต้องยิงต้องซ้ำอ่า ไปไปแล้วเหลืออีกประมาณสามสิบสี่เอ้ยสี่สามวิ ไอ้ข้างในตัวอะไรวะเอ้ยแมงมุมอืมเล็งลงมา โอเคโอเค เวลาตรงไหนวะเมื่อกี้เก็บไปหมดยังวะ เออตรงเนี้ยเก็บยัง เอาเก็บแล้วนี่หว่าเออตาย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 หาหาเวลาหาเวลาหาเวลาเลยเฮ้ยไม่ได้แล้วเอ้ย combo ช่างแม่งเออเวลาเออได้อยู่ เออเอาเอออืมอืมอืม เล่นแม่งทั้งแหลกๆเงี้ยแหละกลัวอะไรล่ะเออจิตวิญญาณคอมไม่ดีแต่กูใจมันรักอยาก cast เว้ยมา เออเออระเบิดแสง ฟิวอืมเอาแสบตาไหมล่ะมึงไอตัวนี้แม่งไม่แสบตาด้วยไอตัวไอตัวมือเท่าใบลานเนี่ยเฮ้ย อืมโอเคเอากระสุนกรดเอ้ยไม่ใช่กระสุนกรด กระสุนระเบิดเอา reload ดิเฮ้ย มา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  บึ้มโอ้ยโดนตลอดตอนอุ้ย grenade เลยเอ้ยนี่มัน rocket launcher นี่หว่า อืมไปตายไปซะ เอื้อโอ้โหโอ้โหอืมอะไรไม่รู้มันอีลูตุงนังหมดแล้วเนี่ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยเดี๋ยววิ่ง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 เอ้ยวิ่งกดปุ่มไหนวะเอ้ยปุ่ม spacebar ดีกว่า หาเวลาก่อนเวลาเวลาอย่าพึ่งอย่าพึ่งหมดเวลาดิเฮ้ยอย่าพึ่ง คลิปต้องยาวๆเว้ยไม่ได้สั้นๆตรงนี้เออตรงนี้มีอันหนึ่งเว้ย เตะเวลาก่อนโอเคขึ้นได้อยู่เอาขึ้นข้างบนดีกว่าเว้ยไปขึ้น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  โอเค ได้อยู่อ่ะเออต้องเคลียร์ตรงนี้เว้ยตรงนี้แม่งเยอะ เนี่ย sniper ตัวดีเลยเออ headshot เออไม่แดกกูหรอก อะไรตรงนี้เวลาเวลาเอ้ยไม่โดน เวลาเอาให้โดน เอ้าเมื่อไหร่จะโดนวะเฮ้ยเออโดนอีกแล้ว เฮ้ยคอม lag นี่แม่งอุปสรรคเยอะจริงๆเว้ย ไปไปไปวิ่ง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 เก็บเวลาก่อนเวลาก่อนเวลาสำคัญกว่าตอนนี้ เออสองนาทีแล้ว อืม combo combo อะไรโอ้เออเล่นอีกแล้วพรุ่งนี้ไม่ไหวเลย เอาเอาดิเอาดิโอ้มันจะโดนมันจะโดนไหมเนี่ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห แดกยาก็โอ้โหแม่งออกกันตรงนี้เลย ระบงระเบิดก็ไม่มีด้วย โคตรเยี่ยมอ่ะเออเอ้ยกระสุนกดก็ได้วะ อ่ากระสุนกดกระสุนกดอ่า ตรงไหนโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โอ้โอ้โห ไอ้ไอ้ Rocket Lancer มันก็เล่นกูจังเลยเว้ยเฮ้ยเอ้ยใจเย็นไปแป๊บนึง เอาเร็วเร็ว หาเรื่องหาของก่อนเออ เออ grenade launcher นี่นี่นี่ กระสุนโกรธโอ้ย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 กูก็โดน แม่มเอ้ยแม่มเอ้ยไม่ไหวเลยอย่างงี้ โอ้ยไอตัวนี้อีกตัวหนึ่ง มีแต่ตัวอันตรายทั้งนั้นเลย เออเออไปไปไอ้นี่ตัวหนึ่งเออโอเคเคลียร์เคลียร์ อะไรเคลียร์ได้เคลียร์ไปก่อนตอนนี้อ่ะลง ไอ้ sniper นี่มันมาจากไหนเยอะแยะอือหือโดนอีกแล้ว ตลอดตลอด กูเรียงตัวแล้วกูเรียงตัวเลยกูเรียงตัวเลย เดี๋ยวก่อนเปลี่ยนอาวุธแป๊บไอ้พวก sniper ไหนนี่ตัวหนึ่ง อืม headshot หัวแตกมึง ตรงนั้นก็ bomb โอ้ยเอ้ยเหี้ย reload สัตว์นี่เกือบ โอ้ย ตายไอ้นี่ bomb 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 โอ้ยพลาดไอ้เหี้ยมืดสัตว์เอ้ย แม่มแม่มแม่มเอ้ยแม่มเอ้ย ลงก่อนหนีก่อนเลยลงก่อนเลยมึงเออ ตอนนี้หาอะไรได้ก็หาหาไปก่อนตอนนี้โอ้ยไอตัว lag ทำไมมัน lag จังเลยว่า frame rate อยู่ที่แปดชิบหาย อย่าให้กูมีคอมใหม่นะเฟ้ยเออ อ่ะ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 ยังไง เออตายไปซะมึง โอ้เวลาตั้งเยอะเลยเว้ยได้อยู่ได้อยู่ อ่านี่นี่อ่ะเริ่มว่างระเบิดไฟไปแล้วอืมหก combo ยังได้อยู่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหสอยขาหลอยขาโอ้ยโอ้ย จอจอเลยจอจอเลยวิ่งก่อนเลยเร็วเลยวิ่งก็วิ่งเออนี่โอ้ โอ้โหแม่งยิงจากไหนวะใหญ่กูเจอนะมึง แม่มแม่มพวกนี้แม่มโอ้โอ้ยแม่งเล่นไดยิงเลย ไม่ไหวแล้วโอ้ยตายแล้วตาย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 โอ้ ไม่ เอือจนได้ตายอีจิฝ่ายเอ้ย โอเค รู้สึกว่าเป็นการกลับมาที่ไม่สวยนะครับ โอเค จบตัดจบตัดจบ สวัสดีครับ ไม่ไหวอย่างนี้